สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สองเจ็ด สองเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก ห้าสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกับทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า